What you can find to hit something with.
สวัสดี ครับนี่คือรายการ Ducker Gamer เราก็จะมาเล่น
นี่โหลดใหม่นะพี่เกมโหลดใหม่
Left4 Dead กันนะครับ วันนี้ผมก็จะใช้ขวานสับนะครับ
Come on, y'all. None of that.
แบบนี้มันเจ็บจุงเบยฟันมากเลยฟันมากเลย
Okay, now I'm killing zombies.
ฟันมันฟันมากเลยฟันมัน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  ดอก
นี่แฟนคลับ
ครับครับเต็มเลยครับ
ยอด
นี่แน่ฟันกระจก
We might need these.
ไปครับเป็นผีครับ เยอะมาก โอเค มาไปครับ โอ้ ขอลายเซ็นก็บอก ขอลายเซ็นก็บอก ขอลายเซ็นก็บอกมา
นี่ก็ผ่านได้เต็ม
เฮ้ย ไม่ให้ ยังไม่มีปากกาเลย หาปากกาให้กูดี เอ๊ะเข้ามาเลย เข้ามาเลย เข้ามา ไม่แจกครับ แจกเหล็กพอครับ เหล็กขวานคมๆเนี่ย อร่อยไหมครับ อาหารมื้อแรกครับ อาหารมื้อสุดท้ายพี่ครับ ไม่ให้ครับ ไม่ให้ครับ ไม่มีกระเป๋า
Weapons over here!
เอานี่ไงปากกา โอ้เดี๋ยวว่างๆจะให้ลายเซ็นแล้วกัน
I think CETA should have been telling us to do more than wash our hands.
เปลี่ยนตัวหน่อยไหมบัง เดี๋ยวเปลี่ยน
Reloading.
สุดครับนี่แน่เอาไงล่ะ เอาไงล่ะ
Weapons over here!
เอ้ย บ้าไปแล้ว เปลี่ยนเป็นปืนบ้างครับ กลัวเขาไม่อิ่มลูกตะกั่วครับ เราเลยต้องเปลี่ยนมาใช้ ปืน
Got a defib unit.
เรื่องปั๊มหัวใจไม่เอาดีกว่า ก็จะไม่ยิงคนกลาง
Go! Incoming!
เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ย
It's zombies. It's burning shit.
โห อย่างนี้ไม่ไหวนะครับเนี่ย เอ็นเนี่ย เฮ้ยผมเดินหลงทางอยู่กลางผู้คนแล้วฮะครับวันนี้ก็ เราก็จะเดินเล่นก่อนนะครับ เราเดินเล่นอยู่สักพักหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปต่อ เฮ้ยนี่แน่ตบแม่งเลยตบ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 ตายงานนี้เฮ้ยจ็อกกี้จ็อกกี้ แม่งครับแม่งเลย ไพบอม ป่วย อะไร
I'm reloading.
เฮ้ยฮันเตอร์
Crowbar. Can someone cover me? I have to use this kit.
ครับตอนนี้ต้องรักษาตัวก่อนครับบ้าระห่ำไปหน่อยครับใช้ขวาน
Oh, yeah.
เอานะครับเราก็จะเล่นกันโอ้ยผีเกาะครับผีเกาะ เอ้ย อยากตบผีเล่นผีเล่นการตบ ผี ครับผีครับ ผี แม่งเลยครับโอ้โห
That had better not be what I think it is.
ตอบ เฮ้ย
Reload.
เนียน
Suit's flammable.
ครับเทศกาลยิงผีมาถึง ครับ
Reloading!
Reloading.
ยิงแม่งเลยสัตว์แม่งเอาเฮ้ย แค่นี้นะครับ ตัวน้ำเหี้ยอะไรเล่นจังหวะนี่ยิงแม่งเลย
Reloading!
ยิงแม่งเลย อ๋อมาตบกัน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  ตบกัน ตบกันครับ ครับยิงเลยครับ
Reloading.
จะเอาไง ตบกันไหมครับมาตบกันไหมครับคุณผี ก็บอกเฮ้ยเพื่อนกูแม่งบ้า ครับตบแม่งตบยันตายครับตบ
Reloading.
ปังตาย เฮ้ย นี่ครับ ยิงเลยครับ
Reloading here!
เฮ้ยอย่าทำผมอย่าทำผมอย่าทำผมอย่า ทำผมครับเฮ้ย ตบแม่งแล้วตบแม่งแล้วตบไม่ตายครับงานนี้ ไปทอครับ
Reloading.
วันนี้เราจะดูผีฆ่าตัวตายแบบหมู่
Heads up!
ผีฆ่าตัวตายเป็นหมู่ครับตอนสักครู่
Bile incoming!
นั่นโอ้โหผีอยากฆ่าตัวตาย อ้าวทำไมฆ่าสองสามตัวเองวะ ช่างมันเถอะครับเราก็จะไปต่อละ ดูครับเดี๋ยวดูผีกำลังวิ่งฆ่าตัวตาย
Bottle of puke,
เฮ้ยทำไมฆ่าตัวตายหมดแล้ว
apparently.
โอเคเราจะเข้าลิฟต์กันแล้วนะครับ
This elevator works!
เข้าลิฟต์มาฆ่าเพื่อนครับพอเพื่อนเข้ามาครบเราก็จะฆ่า
Hey,
ลิฟต์ในนี้ครับ
y'all did good. People gonna call me.
My name's Rochelle.
แล้วก็จะฆ่ามัน
You?
Well, my name's Ellis, but some people call me El. That sounds like a girl's name, but if you prefer to call me El, I guess.
Y'all see me? That hit the spot.
เราต้องฆ่าเขาให้ตายครับไม่เลิก
Take this. I bet there's gonna be something waiting for us out there, so let's get ready.
ต้องฆ่าเขาให้ตาย
Hold up. Gotta try and heal myself.
เราต้องฆ่าเขาให้ตาย ไม่ตายเลิกตายไม่เลิกกับมันนี้
Come on, y'all. None of that.
โอ้เลิกเถอะ กลับมา ขอทำไมนักหนาเอาไปเอาไป ปล่อยมา ปล่อยปล่อย ดองหมดเรียบร้อยครับโอเค การฆาตกรรมโอโห
Down here.
ไม่เอา
Reloading.
บอลที่หาย ยังไงครับยังไง ลอกกันหมดแล้วเปลี่ยนเป็นซอง ครับจากนั้นก็หันหัว เดินไปต่อ ไปสู่อ้างว้าง อัน
Come on, this way.
ลืมความอะไรนะสู่ความอ้างว้างอันไกลโพ้นมา เอาละ กว้างคว้างไปสู่ความกว้างคว้างอันไกลโพ้น ก็ครับ
We gotta get around this side.
นะครับ ไปเกครับ เย้ความเอาตัวรอดเราอยู่ไม่ไกลกระโดดเล่นดึงดึงเย้ดีใจทุกเว้ยดีใจทุกเว้ย เหรอโอเคครับเราจะเล่นในจนจบเลยนะ เอ้า เฮ้ยรอดครับไปละ เอ้าจ็อกกี้วิ่งชนจ็อกกี้ เย้มันผ่าน ครับแล้วก็จะใกล้ถึงเส้นชัยแล้วครับ เรียบร้อย
One of those charging things.
เฮ้ยเอ้า มันมาอยู่ทำไมในนี้ โอ้โห ก็จะเสร็จภารกิจแล้วนะครับ เอาแล้วนะครับหลังจากที่เจอไอไวอาก้าแล้วก็จบคลิปเพียงแค่นี้ครับ